ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูพรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูพรก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เพลงที่ครูพรนะคะ จะนำมาฝากนะคะ มีชื่อเพลงว่า You Are My Sunshine นะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะครูพรเชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะคะ อาจจะเคยร้องหรือว่าเคยเรียนแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะครูพรก็อยากที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างที่เด็กๆทราบดีนะคะว่าเดือนสิงหาคมนะคะ มีวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวันแม่นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ซึ่งเพลงที่ครูพรนำมาฝากนะคะ ก็ถือว่าเป็นเพลงนะคะที่มีความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะอ่ะนอกจากนะคะครูพรจะนำเพลง You Are My Sunshine มาให้เด็กๆได้เรียนและทบทวนแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่วันนี้ครูพรจะมาสอนนะคะ นั่นก็คือเพลง มาม่าห่าวนะคะ ก็เป็นเพลงภาษาจีนนะคะอ่ะวันนี้เด็กจะได้เรียนสองภาษาเลยนะคะ นั่นก็คือภาษาอังกฤษและภาษาจีนเนาะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เริ่มทบทวน You Are My Sunshine นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปฟังเพลงนี้นะคะ เพื่อทบทวนนะคะทำนองเมโลดี้ของเพลงก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องเนื้อเพลงกันอีกครั้งนะคะ
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away.
โอเคค่ะเด็กๆได้ฟังเพลงนะคะ You Are My Sunshine กันไปแล้วใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะ เนื้อเพลงและทำนองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยร้องได้นะคะ เผื่อว่าวันที่ สิบสอง สิงหาเด็กๆจะได้เอาเพลงนี้ร้องให้คุณแม่ฟังนะคะ คุณแม่จะได้ชื่นใจเนาะโอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะอ่ะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเพลงนี้นะคะเวอร์ชันที่ครูพรนำมาเนี่ยจะมีจังหวะที่ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วมากนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆเวลาร้องเนี่ยจะร้องแบบช้าๆก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยออกเสียงนะคะได้ถูกต้องนะคะ โอเค มาเริ่มท่อนแรกกันเลยค่ะ You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. โอเคค่ะ จริงๆแล้วเพลงนี้ครูพรเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะคุ้นหูกันนะคะ แต่ว่าเด็กๆอย่าลืมเนาะว่าที่ครูพรเคยสอนไปนะคะ เกี่ยวกับแต่ละคำนะคะที่มันอยู่ท้ายประโยคที่เราต้องลากเสียงยาวนะคะ อย่างเช่นคำว่า shy ตรงนี้นะคะ My only sunshine ลากเสียงยาวใช่ไหมคะคำว่า gray อ่ะ when sky are gray อ่าคำว่า you ค่ะ how much I love you และสุดท้ายคำว่า away นะคะ Please don't take my sunshine away อ่านะคะ การที่เราลากเสียงยาวเนี่ยมันจะทำให้เพลงนะคะดูเพราะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆร้องคำตัวท้ายประโยคนะคะห้วนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เพลงเนี่ยฟังดูแล้วก็แบบจะไม่เพราะนะคะ โอเคอ่ะสำหรับเพลง You Are My Sunshine นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ เราสามารถที่จะร้องนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องมีดนตรีก่อนก็ได้นะคะ เมื่อเราร้องคล่องแล้วนะคะ ถึงจะไปร้องพร้อมกับดนตรีนะคะค่ะสำหรับเพลงหมาม่าห่าวนะคะ ก็เป็นเพลงภาษาจีนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพรก็ได้นำเป็นตัวพินอินนะคะ ตัวพินอินที่ใช้อ่านภาษาจีนเนาะ แล้วก็เป็นตัวคำอ่านภาษาไทยนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะได้อ่านได้คล่องมากขึ้นนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะคะ เนื้อเพลงเนาะครูพรอยากให้เด็กๆนะคะ ได้ลองฟังเพลงนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มศึกษาเนื้อเพลงนี้กันนะคะ
世上只有妈妈好，有妈的孩子像块宝，投进妈妈的怀抱，幸福享不了。世上只有妈妈好，没妈的孩子像根草，离开妈妈的怀抱，幸福哪里找？世上只有妈妈好，有妈的孩子像块宝，投进妈妈的怀抱，幸福享不了。世上只有妈妈好。
โอเคค่ะ เด็กๆ เป็นไงบ้างคะ ฟังจบกันแล้วใช่ไหม ไม่ยากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนเพลงนี้กันนะคะอ่ะเรามาดูประโยคแรกกันดีกว่านะคะอ่าเดี๋ยวครูพรขออนุญาตร้องเป็นทำนองเลยเนาะอ่าเราจะได้แบบจำได้ง่ายมากขึ้นนะคะ โอเค มาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่世上只有妈妈好อ่านี่คือประโยคแรกนะคะครูพรลืมบอกไปนะคะเด็กๆพยายามร้องช้าๆก่อนเนาะเพื่อที่จะให้คำนะคะมันร้องชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะอ่ะประโยคแรกอีกรอบหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่世上只有妈妈好อ่าได้ไหมคะ ต่อไปประโยคที่สองนะคะ 有妈的孩子像怀抱 อ่าอีกรอบนึงนะ 有妈的孩子像怀抱 อ่าได้ไหมคะ ต่อไปประโยคนี้ค่ะ ท่อนนี้เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ จะเว้นวรรคยากนิดนึงนะอ่าพยายามฟังครูพรรอบแรกก่อนก็ได้ เดี๋ยวเด็กๆร้องตามในรอบที่สองนะคะ อ่าเรามาร้องประโยคนี้กันนะคะ 投进妈妈的怀抱 อีกรอบนึงนะ 投进妈妈的怀抱 ประโยคถัดไปอ่าเด็กๆสังเกตประโยคนี้ดีๆครั้งนึงนะคะ ประโยคนี้ก็ยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าเราลงเสียงสูงเสียงต่ำผิดนะคะ มันอาจจะทำให้ประโยคนี้มันเพี้ยนได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาฟังครูพรร้องก่อนนะ อ่าโอเคค่ะ มาดูท่อนนี้นะคะ 幸福先不了 อ่าสังเกตคำว่า เลี้ยวนะคะคำว่าเหลียวตัวนี้นะคะ ลงเสียงต่ำนิดนึงนะลูกอ่ะอีกรอบนึงนะ 幸福想不了 อ่าโอเค ทีนี้เราไปหน้าถัดไปเลยนะคะอ่ะเนื้อเพลงนะคะจะมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าทำนองเพลงเหมือนเดิมเลยอ่ะท่อนนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ 世上只有妈妈好 ท่อนนี้เปลี่ยนเนื้อนิดนึงเนาะเมโลดี้เหมือนเดิมลูก 没妈的孩子像根草 เหมือนเดิมเลยเนาะต่อไป 离开妈妈的怀抱 ทีนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ 幸福哪里找 อ่าคำว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ลงเสียงต่ำนะคะ เหมือนคำว่าเหลียวตัวเมื่อกี้เลยเนาะอ่ะโอเค ทีนี้เด็กๆสังเกตดอกจันนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ ให้เด็กๆร้องนะคะ ร้องไปที่นี่มันจะซ้ำนะคะ ตัวนี้ซ้ำหน้าหน้าแรกเมื่อกี้ที่เราร้องนะคะอ่ะเราร้องมาตั้งแต่ชื่อซังจิโยมามาหาวนะคะโยมาที่ไฮจือเสียงควายเป้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราร้องซ้ำใช่ไหมแล้ว ร้องซ้ำมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงประโยคสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆร้องประโยคนี้ค่ะอ่าท่อนสุดท้ายของเพลงเลยนะคะ เมโลดี้เมโลดี้เดิมเลยนะคะ世上只有妈妈好 อ่านะคะคำว่าหาวตัวนี้นะคะ ลากเสียงยาวนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นท้ายประโยคเพลงนะคะ เป็นท่อนสุดท้ายของเพลงนะคะ โอเค เด็กๆอย่าลืมทบทวนเพลงนี้บ่อยๆนะคะ จะได้ร้องได้นะ